สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง SisterLady นะคะ วันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมถึงมันมุงไม่ได้มาด้วย ก็เดี๋ยวไปถ่ายมันมุงนะคะ แต่ว่ามันมุงเล่นเกมกับเพื่อนอยู่เดี๋ยวเราเอามาเล่นนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะมารีวิว Pop It แบบนี้นะคะ ที่เขาให้ดันด้านหลังออกมาแล้วก็จะเป็นแบบให้กดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยนะคะ ของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยทุกคนแล้วมันก็ร้อนมากๆด้วยแป๊บนึงนะ มันเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ มันคือเกม Pop Up เกมจอยหรือเปล่า Pop It Push Pop Bubble Pop It มันฮิตมากนะคะทุกคนเราเห็นใน TikTok ก็เลย ลองสั่งมาแต่นี้สั่งจากใน Shopee นะคะ ราคาก็โอเค มั้ง ก็ของก็ถึงไวอยู่นะคะ เพิ่งสั่งไปมา2 วันที่แล้วก็ได้วันนี้ก็ดีนะอุ้ยทุกคนมันน้องมันเป็นอย่างนี้นะคะ เราสั่งเป็นรูปหมีมานะ เออจริงๆอ่ะมันมีที่กรุงเทพแต่ว่า คือลายนี้มันหมดแล้วคือแบบอยากได้มากลายนี้เพราะน้องน่ารักมากทุกคนดู เดี๋ยวเราจะกดด้านหลังค่ะเขาให้มีไส้หาแล้วก็กดด้านหลังปึ๊บ ปึ๊บแล้วคือลองกด คือแบบ อันนี้ก็น่าจะเป็นปุ่มเปิด เพิ่มเสียง แล้วก็อันนี้ โหมดเลื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะขอไปใส่ถ่านก่อนนะคะโอเคค่ะ แล้วก็ได้ใส่ถ่านนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้หมุนนะคะ มันก็จะเป็นฐานแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมันเป็นฐานก้อนเล็กใช้3ก้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปิดกันเลย เดี๋ยวนะ โอ้โหเราอยากอ้าวตกใจอยู่นี่ ถ้าหายนี่คือเราต้องไปหาโน้ตมาใหม่ค่ะ เพราะว่ามันก็จะหลุดออกมาแต่จริงๆก็ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าใช้เพื่อความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวนะ มาเร็ว มาสวัสดี สวัสดีค่ะ นี่นะคะ น้องมามุงมาแล้วค่ะหลังจากที่ไปเล่นกับเพื่อนมาอ่ะ เอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวมาก็ไปเล่นต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายน้องมามุงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามารีวิวก่อนแล้วคือเรามากดปุ่มตรงนี้นะคะ
Welcome to the Push Game.
อันนี้คือยังไง คุณมันจะมีสีแดงอย่างนี้แล้วก็ให้กดขึ้นมาอ้าว
เสียงอะไรอ่ะ
คือยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ต้องกดให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาขึ้น
ก็กดเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่ง
กดหมดแล้ว
ไม่กดให้อันเนี้ยมันหายหมดก่อน
ไม่ใช่ ใช่หรอ
ใช่ อย่าเพิ่งกด
เห็นไหมไม่ใช่มุกผิดอัน
ยาก
ตายแล้วอ่ะ
มึงเล่นไม่เป็น
ให้น้องมุกลองเล่นดูนะคะ เอามาดู เปิดเครื่องก่อน
เปิดยังไง
Welcome to the push game.
เอาขึ้นเลยเหรอ
Level 2.
เฮ้ยเลเวล2แล้ว คืออะไรอ่ะ
Level 2.
ยังเลเวล2อยู่ เมื่อกี้มันกดเองได้ด้วย
เดี๋ยวนะขอ โอเคเราเล่นแบบปกติดีกว่านะคะทุกคน เล่นอย่างนี้แหละดีแล้วนะคะทุกคนแล้วเราจะซื้อมาแพงเพื่ออะไร แต่ก็ดีเอาไว้พกพาไปเล่นนู่นเล่นนี่ได้ นะคะ
Welcome to the push game. Level 2.
นะเลเวล2ละ
Level 2. Level 2.
กดเลย
รู้แล้ว ต้องทำให้ไฟสีแดงมันหายไป
Level 2. Level 3.
อุ้ย
Level 4.
โฟแล้ว กดอันที่มีสีแดงนะคะ
Level 7.
เฮ้ยเจ็ดแล้ว สนุกดี นะคะเพราะมันเป็นเหมือนเกมจอยอะ
Level 8. Level 10.
ใช่แล้วทุกคน น้องมีผู้รอไป เดี๋ยวเราก่อนน้องมุก เราเล่นให้เสร็จก่อน
Level 11.
ฮะ
Level 11 คือแล้ว
มันก็จะเป็นอย่างนี้
เวลามันหมดได้ปะ
เนี่ย
ถ้าเล่นถึงด่าน100อาจจะโมโหได้
มันก็ดีนะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องใหม่กับน้องว่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ ทุกคนเราเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ
บ๊ายบา ย
ถ้าไม่มีถ่าน ก็เล่นอย่างนี้
ซื้อ
แต่ แนะนำให้ไปซื้อปกติดีกว่า แต่มันฟินมากเลย ฟินมากเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย